รถรุ่นนี้นี่เกิดจากภาคอีสานนะเนี่ยทำไมอ่ะเอา Xpander เฮ้ยใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่นะทุกคน มา วันนี้เราอยู่กับรถครอบครัว 7 ที่นั่งที่ผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 บาท แต่ถ้ามาออกรถกับไอซ์ไอช่วยผ่อนปีหนึ่งปีแรกผ่อนไม่ถึง 8,000 นะครับทุกคน ตัวนี้เป็นตัว 1.5 GT ปี 2018 นะครับ มาดูตัวรถกัน ไฟเลี้ยวปลายกระจกมีให้ keyless ติดให้เรียบร้อย แล้วก็นี่มีกันสาดติดให้ด้วย ดูสภาพภายในซิโอ้โหติดฟิล์มมาใหม่ ไฟ ambient light พรม 3D มีให้และเบาะหนังสีดำสวยๆ สภาพ clean ๆและดูราคา 599,000 บาท ผ่อนเดือนละหมื่นขีดทิ้งไปเลยนะครับ เหลือผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 บาท ค่าตัวเงินสดแค่ 499,000 บาท และนี่ ตรวจรถเรียบร้อยครับ ได้รับประกัน 5 ดาวเต็มนะครับ ทุกคนสำหรับ Mitsubishi Xpander คันนี้นะครับ ผ่อนเดือนละ 8,000 ไม่ถึงด้วยช่วยผ่อนปีหนึ่งก็น่าจะลดลงมาอีกนะครับ จาก 8,000 ก็จะเหลือ อุ้ยไม่ถึง 8,000 แล้วทีนี้มาดูกันเป็นรถครอบครัวแบบ 7 ที่นั่งนะครับ ทุกคนที่ผ่อนหลักพันไอ้ว่าคุ้มค่านะ และแอร์ด้านหลังมีด้วยนะ ก็คือเบาะเนี่ยไม่ร้อนเลยนะครับ ทุกคนเป็นไง นั่งได้ 3 แถว 3 ตอน เดี๋ยวไปดูออปชันฝั่งคนขับกัน ว่ารถเนี่ยออปชันมีอะไรให้บ้างและเลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นี่ตามมาปั๊บเปิดขึ้นมา โอ้ยมี cruise control มาให้ push start นะครับ cruise control ติดให้เรียบร้อยเลขไมล์109,000 โลเท่านั้น หน้าจอนี้เชื่อมบลูทูธได้นะครับ มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแล้ว เกียร์เป็นแบบเกียร์ออโต้ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันว่ารับประกันยังไงบ้างนะครับทุกคน เครื่อง 1.5 นะครับสำหรับ Mitsubishi Xpander เนี่ยคนอีสานคนอีสานนะอ่ะดูบอดี้รถ นี่ฮะบอดี้ดูเลยหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ ทางร้านรับประกันโครงสร้างรถให้อยู่แล้ว เครื่องยนต์1,500นะครับ เอาเป็นว่าถ้าสนใจผ่อนแค่เดือนละประมาณไม่ถึง 8,000 บาท ติดต่อหาไอซ์ที่หน้าโปรไฟล์เบอร์โทรแปะให้แล้วครับ และถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดหัวใจ กดติดตามให้หน่อยและเจอใหม่คลิปหน้าคันนี้ลด100,000นะ คุ้มมาก